คนที่ได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างบุญเนี่ยมันเป็นบุญ เอาบุญให้มันเป็นบุญจริงๆบุญเป็นบุญครึ่งเดียวก็คือทำไปแล้วยังหวัง ว่าสิ่งที่ทำมันจะกลับ มาให้ตัวเอง อันนี้ได้ครึ่งเดียว ทำน้ำหนึ่งแก้วหวังว่า น้ำจะกลับตอบกลับมาให้เราเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งแก้วหรือสองแก้วอันนี้ได้บุญครึ่งเดียวคือทำบุญแล้วหวัง แต่ถ้าทำบุญแล้วแลกเปลี่ยนอันนี้ เจ้าเลย ทำบุญแล้วแลกเปลี่ยนก็หมายความว่าทำแล้วขอบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมา อันนี้เจ้าเลยเหมือนกับเป็นการแลกกันกลับมา แต่บุญไหนก็ตามที่เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ไม่หวังแม้แต่คำว่าขอบคุณ และยังขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการที่มีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยเนี่ย อันเนี้ยโยมเขาเรียกว่า ทำบุญนี่มันได้บุญจริงๆนะ นั้นตัวบุญนี้มันสำคัญเพราะบุญนี่ง่ายๆเลยนะ เราทำบุญแล้วเนี่ยมันบุญนั้นสำเร็จหรือยังอะไรเป็นตัววัดรู้ไหมโยมความสุข โยมมีความสุขขนาดโยมออกบ้านเนี่ยแปลว่าโยมมีความสุขแล้วนะ โยมมีความสุขขนาดโยมทำบุญเนี่ยโยมมีความสุขแล้วนะ ดังนั้นจุดเป้าหมายของการทำบุญก็คือการมีความสุขระหว่างทาง และมีความสุขขณะที่โยมกำลังจะสร้างบุญ เหมือนโยมเดินทางออกมาจากบ้านเนี่ยขนาดโยมเดินทางออกมาจากบ้านโยมพยายามรักษาจิตไม่ทะเลาะกับคนที่เดินทางมาด้วยระหว่างทางโยมมีความสุขโยมไม่ต้องกลัวหรอกว่าปลายทางเนี่ยมันมีความสุขแน่นอน แต่นี่โยมนี่หวังจะเอาปลายทางให้มันดีแต่ระหว่างทางโยมไม่รักษาจิตนะ หลักสำคัญก็คือต้องรักษาจิตระหว่างทางแล้วก็รักษาจิตขนาดที่มันถึงปลายทางแล้วสิ่งสำคัญที่มากกว่าเมื่อถึงปลายทางแล้วก็คือว่าโยมต้องสามารถรวมจิตให้เป็นหนึ่งให้ได้รวมจิตให้มันเป็นบุญในขณะที่โยมทำบุญให้ได้นี่มันสำคัญ และหลักสำคัญที่ต้องรู้ต่อมาก็อย่างที่ว่านี่แหละอย่าทำบุญแล้วได้ครึ่งเดียวนี่แหละอย่าทำบุญแล้วเจ้าเนี่ยทำแล้วมันต้องได้กลับมา กลับมาปุ๊บบุญเมื่อเราทำแล้วบุญมันเกิดขึ้นกับเรามันขึ้นอยู่กับว่าโยมจะเอาบุญนี้ไปทำไม ความสุขใจเนี่ยโยมจะไปทำอะไร โยมเอาไปอธิษฐานสิ ความสุขใจที่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะจิตสี่อย่างก็คืออะไรนิ่งเย็นเปี่ยมปัญญาหรือมีเมตตามันจะมีอยู่สี่ลักษณะจิตอยู่แค่นี้นะ เมื่อความสุขที่โยมได้ให้ไปแล้วความรู้สึกดีๆที่มันกลับมาหาตัวโยมเองแล้วเนี่ยโยมก็จงเอาจิตณขนาดนั้นอธิษฐานต่อให้มันจบ อย่าอธิษฐานให้มันค้างคาหรืออย่าเอาไปอธิษฐานเพื่อสร้างเงื่อนไขต่อไปในชีวิต แต่คนในส่วนใหญ่เนี่ยนั่งในนี้70%พอกำลังของจิตมันมีคือความสุขขณะที่โยมไปทำบุญขณะที่โยมทำบุญเสร็จแล้วโยมเอาสิ่งที่โยมได้มาคือความสุขใจนี้อธิษฐานสร้างเงื่อนไขไปต่ออันนี้เรียกว่าอธิษฐานไม่จบมันเลยยกจิตขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ดังนั้นเมื่อโยมคุยกับตัวเองไม่จบโยมอธิษฐานตัวเองไม่จบก็เข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ไม่ได้อีก บุญนี่มันคือที่สุดของมันแต่ที่มาของบุญมันมีกี่ทางนะ ที่มาของบุญเนี่ยมันมีกี่ทาง จะได้บุญมาเนี่ยมันมีกี่ทางโยมกุ้ง บุญนี่มันคือตัวใหญ่นะ บุญ ทีนี้ทางที่มาของบุญมีอยู่กี่ทาง บุญนี่มันอยู่ข้างบนนี่แต่ ใบไอ้มีสามทาง ที่มาของบุญนี่มันมีอยู่สามทาง ดังนั้นโยมว่าไอ้สามทางนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมันมาจากการสร้างทานก็ได้บุญ การสร้างทานก็ได้บุญ รักษาศีลก็ได้บุญ ภาวนาก็ได้บุญ ดังนั้นทางของบุญมีสามทาง โยมได้บุญจากอะไรเยอะที่สุด ทานนะทานได้เยอะที่สุดต่อมาก็คือศีล